ใครพาดาวเรืองเปิดเนี่ย เออเออเออ สู้แล้วสู้แล้วปู่
อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ ดูดาวเรืองเดินตามพ่อไปแล้ว
ไป มา
พ่อจะหอบหญ้าไปพี่ทองกินเฉยดาวเรืองมานี้
มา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  ไปมา เดินนะ
เดินอ้อมอีกนะเดินอ้อม
มามามา
ระวังจอดแวะตรงนั้นนะ
มาเร็วเร็ว
นั่น จอดแล้ว <laughs> ไปแอบกินกล้วยแล้ว
มา นี่ก็ไม่กินหญ้านี่ ต้องให้มันกินด้วยกันนี่ นะ ดาวเรือง กินให้มันอดไปดู ดู ดูมาดู ดูมาดิดู
เดี๋ยวพ่อก็ตกหรอก มาแกล้งพ่อนะดาวเรืองนิสัยไม่ดี
โอ้ย
ไปดูหญ้าเหี่ยวๆอย่างเงี้ยเก็บกินเลย
เราจะจูงเดินไปโรงเรียนดู
ทำไมไม่จูงลองจูงเหรอ
อันนี้กลัววิ่งไม่ทัน
กลัวจับดาวเรืองไม่ได้นะสิ
วิ่งไม่ทันแน่นอนถ้าจูง
ดาวเรืองบอกไม่ต้องจูงหรอกพ่อขี่คอน่ะดีแล้ว ขนาดขี่คอก็ยังลุ้นแล้วลุ้นอีกอยู่
ขี่คอยมันจะเอาไม่อยู่เลย
<laughs> จูงนี่จะไปตามหาที่ไหนนี่
ถ้าจูง
ใช่ไหมดาวเรือง
ข้างใน
สงสัยวิ่งมาไม่กลับบ้านแล้วจะไปหาพี่ฟ้า
จะหาพี่ฟ้าใครตัวมันจะเดินเข้าป่าหายนี่ โอ้ย
รีบเดินไปไหนเยอะ ดู ให้อย่างนี้ก็กิน มีการคาบไปอีกดูสิ หนูอยากโชว์ความสามารถมันไม่ทองไม่ทองเหน็บหนู อันนี้ก็เหน็บเป็นแล้วดาวเรือง นั่นไม่กินแล้วคาบไว้ทำไมเนี่ยเอา
เอาไว้โชว์ที่เลย ถ้าไว้คนโง่ถามนี่แหละ เนาะดาวเรือง ต่อไปที่ดาวเรืองข้าไว้คนโง่ถาม
กินแล้วไหนเนี่ย ยังไม่ถึงเวลากินเนาะดาวเรือง ดูดูดู เริ่มงวงขึ้นหางเริ่มแกว่งไปแกว่งมา
โอ้ย เอ๊ะ เป็นยังไงฮะ
แต่กลัวพี่แซมมาเยอะเดินจน
อยากเข้าไปทักทายเขาบอก อยากเข้าไปทักทายเขาบอก เอ๊ะ
เนาะดาวเรือง ไป ดู
โอ้ย
ดูดู ดูดู
ไป
<laughs> อยู่ใกล้กันไม่ได้เด้อ ฮะฮะ ว่าพ่อเดินอันนี้แล้ว เดินให้มันตรงๆหน่อยดาวเรือง ขี่ไปอีกว่ะ มองไม่เห็นซอย ดูดูดาวเรือง <laughs> พ่อไม่ได้บังคับน่าจะพาพ่อไปเลย <laughs> ดาวเรือง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วจะไปไหนมานี่
ดู
เนาะทางเขาพาไปอยู่นี่นี่
หนีบขาไว้เลยได้หนู
โอ
หนู้หนีบขาแล้วก็เอียงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
กวักกวักเออเซ็ตเซ็ตแล้วพอพาพ่อเดินถอยหลังอีก
อะไรอยากไปอยากไปนู่นนู่นเห็นบ่พุ่นอุ้มบุญเอิ้นแล้วพุ่น
<laughs>
อุ้มบุญบอกว่ามาทางพี่มาทางพี่
เดิน
นายเอ้ยพามาทุกวันทุกวันยังจะไปอีกทางที่ไม่ได้ไปน่ะ
เดิน ดูดูตายังจะมองหันกลับไปซอยนั้นคืนอีกนะ <laughs> ดาวเรือง อันนี้พี่ฟ้าไม่ได้มาโรงเรียนหรอก
มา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 
โอ้ย
เดินน่าจะเต็มทางเลยนะเธอเนี่ย คิดถึงพี่ฟ้าแรงดาวเรือง คิดถึงเพื่อนซีเขา <laughs> เดี๋ยวรีบไปโรงเรียน ของกินอยู่โรงเรียนเยอะแยะเลยดาวเรือง
เออ เออ
ยังไม่ยอม <laughs> อ้าวจะพาพ่อเดินกลับคืนมานะ <laughs> ดูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ดาวเรือง <laughs> ใครพาดาวเรืองเปิดเนี่ย
เอาแล้ว
<laughs>
ว่าค่อยๆค่อยๆ เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
เออปีเดือนกับพ่อปีเดือน
ดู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  ดาวเรือง ใครพาเปิดตกใจพี่เดือนเหรอเมื่อกี้ <laughs> ร้องเลยนะ
อ้าว จอดแล้วละทิศ
ไปข้างในเหมือนค่อย
เอาตามพ่อตกใจเชียว <laughs> ตกใจไหมเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างดาวเรืองร้อง
บ้านนี้จะได้กินอ้อยดี
ฮะ
เอารับจ้า
<laughs> ดูดูดู
โอ้
จอดจังสันจะเอาหญ้าได้จี้เวลาเขาถวายน่ะ
ก็เอาคุณก็ต้องกินอ้อยวันนี้
ไป
ก็ต้องกินอ้อย
ปะปะ
ขอถามความรู้สึก <laughs> ขอถามความรู้สึกเมื่อกี้หน่อย
พอหันละเออ อะไร
ดาวเรืองร้องเมื่อกี้คิดว่าจะเป็นยังไง
รู้ใจแล้วดาวเรืองน่ะ แต่ดาวเรืองวิ่งนิดนึงไป
<laughs> ดูดูจะไปไหนนั่นเอา
เย้
โอ้ยอยากยืนสองขาบนอันนี้
ถอยถอย
แต่ว่ามาถึงแล้วทำไมไม่เห็นพี่ฟ้าวะ
<laughs> กินอ้อยไปวันนี้พี่ฟ้าไม่ได้มา บอกว่าฟ้ามา2 วันทำให้คิดถึง ใช่ไหมดาวเรือง ไม่มาเป็นเดือนก็คิดถึงอยู่แล้ว ยิ่งมาทำให้เห็น2 วันอีกยิ่งคิดถึงกว่าเดิมอีกดาวเรือง
แล้ว ดีแล้วล่ะ เกือบเอาไม่อยู่
ดูนั่นนั่นนั่น จะเอาอ้อยตีหัวพ่อแล้ว ใจเย็นนะดาวเรืองนะ อ้อยมันยิ่งแข็งแข็งอยู่ อย่าทำร้ายพ่อนะเธอ
เย้
เอากูโอ
หมูแป้งหมูแล้วเจ้าไปกินแล้วนี่
ไม่กินแล้วจะเอาไปฝากแม่บอก
ไปปลาแป้งก่อน
หนู ไม่กินหรอกหนูจะลองกินกล้วยปู <laughs> เอามาให้ปู่บอกให้ปู่ดูสิถืออ้อมน่ะ
นะ กินไหมนี่กินไหมเจ้า
โอ้งอนปู่แล้วนี่วันนี้เป็นไรเอาวันนี้ไม่สนใจปู่เลย
เจ้า งอนเลย เจ้า เอา
เอาว่าปูมาง้อหนูสิ
<laughs> เฮ้ยไปงอหลานเลย
เจ้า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  ไม่เอาจริงๆเลยวันนี้
เป็นไรเจ้า
กล้วยไหมนี่ กล้วยไหมนี่เรียกว่ากินเยอะแล้วบ่ โอ้ให้พี่ดาวกินเด้อ
โอ้งอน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 
พี่ดาวก็ไม่กินอีก
กินอยู่กินอยู่นี่กินแล้วกินแล้ว
ไม่มีใครกินเลย สวัสดีก่อนสวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆ
งอนพี่ดาวกินแล้วให้พี่ดาวเลย
จ้าสวยๆ
บอกที่หนูกำลังกินอยู่
โอ้ย เด็กน้อยขี้ดื้อวันนี้เด็กน้อยขี้ดื้อ
พี่น้อยงอนปู
น้อยขี้ดื้อเอา
งอนแล้วงอนแล้ว
เอาลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงลงเดี๋ยวลง
บอกว่าที่ปู่จุ๊บหนูก่อนจุ๊บหนูก่อน
ลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง
อู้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 
เดี๋ยวลง
เฮ้ยบ่เอาบ่เอาเหมือนนี้บ่เอาอย่ามาสั่ง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เฮ้ย
เออเออ
เดี๋ยวลง
เออเออ
เออบ่เอาเออ
โอ้ยที่นี่ให้แม่แป้งกินก็ได้ตัวแป้งอ่ะไม่ต้องให้เจ้ากินหรอกเอาดาวเจ้าไม่ต้องกินหรอกเจ้ามันไม่ฟัง ต้องกินหรอก
เออบ่สน
นั่น วันนี้ไม่สนใจปูเลยว่ะ ปูไปทำอะไรให้ดีเอา
หมูลงหมูลง หมูลง
เออเออเออ สู้แล้วสู้แล้วปู
หมูลง หมูลง
กอดชัดแล้วนะ
หมูลง ลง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 ดี หมูลงดิ
เออเออเออ
เอาลงดิเอาลงดิลงลงดิลงดิ ลงดิลงดิเอ้ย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 เอามือลงเอาลงเอาลงลง ลงมือลงมือลงโอ้ คือเราเอฟซีวันนี้ต้นเจ้าไม่ฟังหรอกวันนี้
นี่จะเจ้างอน
ไม่รู้งอนอะไร
ปู่ไปทำอะไรให้
ดีกันดีกันจับมือก่อนจับมือก่อน จับมือก่อน
งอนปู่เมื่อวานหรือเปล่าเรียกเรียกเรียกแล้วไม่พาพ่อมาหา
มือก่อน หายกันนะ เราหายกันนะหายงอนนะโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ไหนขอเสียงดูสิ
ขอไม่ได้หรอกสภาพแบบนี้
เอาลองขอเผื่อได้เนาะ
กินเคี้ยวตุยตุยตุยเลย
นั่น
นาน
วันนี้งอนปู่ สวยงอนปู่
หมดสิทธิ์หมดแล้ว หมดแล้วกอดหน่อยกอดหน่อยจักกระดอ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 ก เออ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 เด็กขี้ดื้อเด็กขี้ดื้อวันนี้ขี้ดื้อไม่ฟังครับเด็กดื้อวันนี้ไม่ฟังครับ
ได้หมดแล้วกล้วยอ่ะ
กล้วยก็หมดอ้อยก็หมดชมน้ำหน้า
ไปแล้วดูสินะ
บอกชมน้ำหน้าไปเลย
เอืองอนละ
ไม่สนใจเลยวันนี้ ไม่สนใจจริงๆครับวันนี้ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดาวก็กินแล้วนี่